เอาล่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ พบกับผม Makoto อีกเช่นเคยนะ วันนี้ผมจะมาพูดถึงคอนเทนต์ใหม่ๆที่จะมาในซีซั่นหน้ากันครับ โดยที่จะมีทั้งตัวละครใหม่ โหมดใหม่สำหรับ Operation map ใหม่ทั้ง Operation และ Warfare เลย แถม Warfare นะครับ ก็จะมีเครื่องบิน Jet มาให้เล่นกันด้วย แต่ก่อนที่จะเริ่มรับชมนะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดข้อมูลและข่าวสารใหม่ๆจากผมกันด้วยนะครับ เอาล่ะ ไปชมกันเลย เอาล่ะ เรามาเข้าสู่เนื้อหาหลักกันนะครับ สำหรับเนื้อหาแรกก็จะมีตัวละครใหม่ ที่เป็นตัวละครผู้หญิงสาย Assault นะครับ ชื่อว่า Tempest โดยที่ถ้าดูจากในรูปนะครับ Tempest เนี่ยน่าจะมี skill ที่เกี่ยวกับ Movement ถ้าเดาจากสลิงที่เห็นในภาพนะครับ สลิงที่อยู่ข้างหลัง Tempest นะครับ ก็เห็นว่าได้รับ inspire มาจากตัว Attack on Titan นะครับผม ไม่แน่ว่าเราจะได้เห็นอะไรที่เหมือนกับ Attack on Titan ก็ได้นะ แบบกระโดดสลิงไปมาใน map ครับ ส่วนอย่างที่2นะครับก็จะเป็นโหมดใหม่สำหรับฝั่ง Operation ซึ่งมีชื่อที่ลือกันว่าจะเป็น Extraction 2.0 นะครับ เป็นโหมด Prison Break ที่มาพร้อมกับ map Prison นะครับผม ก็จะเป็นโหมดที่เกี่ยวกับการ ลุยหาของแล้วก็หนีออกจากคุกนะครับ สำหรับในส่วนของโหมด Warfare นะครับ ก็จะมี map ใหม่ที่ลือกันว่าน่าจะชื่อ Island Warfare ครับ map นี้นะครับจะเป็น map ที่ใหญ่พอสมควร ใหญ่กว่าทุกๆ map ในโหมด Warfare ที่มีณตอนนี้เลยครับ สำหรับ map นี้นะครับก็จะมีการยิง 3 ทางนะครับ โฟกัสกัน 3 ทางเลย ไม่ได้แค่ทางบกทางเดียวนะ ทางบกก็จะมีการยิงกันตามปกติ แล้วก็ขับรถถังใช่ไหมครับ ส่วนทางน้ำครับก็แน่นอนว่าจะต้องมีเรือเหมือนกับโหมด Ascension เลย แต่ว่าลือกันว่าทางต่างชาติเนี่ยครับก็บอกว่าเหมือนจะมีการว่ายน้ำได้ด้วยนะ สามารถว่ายน้ำยิงกันได้ด้วย อันนี้ไม่แน่ใจว่าจริงไหม แต่ว่าถ้ามีจริงๆเนี่ยก็คงน่าสนใจน่าดูเลยครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับทางอากาศเนี่ยนอกจากเฮลิคอปเตอร์ที่เรามีใช้กันปกติใน map Ascension กับอีก map หนึ่งนะครับผม ก็จะมีเครื่องบิน Jet เข้ามาใหม่ด้วย ซึ่งเครื่องบิน Jet นี้นะครับผมแอบไปดูใน leak ละ อันนี้ผมขออนุญาตไม่แปะในคลิปนะครับ เพราะว่ามันเป็น leak ที่หลุดมาจากทาง test server ของจีนนะ แต่ว่าเครื่องบิน Jet ครับจะมีทั้งหมด 3 ลำด้วยกัน ก็คือจะมีให้เลือกใช้ 3 แบบเลย แปลว่าทางอากาศนะครับจะมีเครื่องบินกับฮอรวมกันเนี่ยหลายลำมากๆ มันจะยิงกันสนุกและมันมากๆแน่นอนครับ ก็ถ้าข่าวลือทั้งหมดนี้เป็นจริงนะครับผมก็รอ สนุกกันได้เลยในซีซั่นหน้านะครับผมสำหรับเนื้อหาข้อมูลของซีซั่นหน้าเนี่ยครับก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยจะได้ไม่พลาดรับชมข่าวสารและข้อมูลใหม่ๆจากช่องผมด้วยนะครับ รวมถึงพวกบิวปืนต่างๆด้วย แล้วก็ล่าสุดผมมีการทำคลิปสอนแต่งปืนมาแล้วนะครับผม เป็นคลิปที่ผมตั้งใจทำมากๆ และก็ออกมาดีมากๆเลย อย่าลืมไปลองดูกันด้วยนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ